สวัสดีครับ วันนี้พบกับคลิปงานซ่อมนะฮะ อันนี้เป็น Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะฮะ รุ่นนี้ก็เริ่มมีเสียกันเข้ามาแล้วนะฮะ เป็นรุ่นใหม่เวอร์ชันล่าสุดเลยนะฮะ เป็น ABS เวอร์ชันล่าสุดของ Mazda นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการซ่อมนะฮะ ไปดูกันนะครับ ตอนนี้เป็นตัวปั๊ม ABS นะฮะของรุ่นนี้นะฮะ ซึ่งก็ถอดยากพอสมควรนะครับ ลูกค้าอาจจะต้องเผื่อเวลานิดนึงในการมาซ่อมนะฮะ นี่ก็เป็นหน้าตาของโมดูล ABS นะฮะ อันนี้เป็น Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะฮะ หรือ ซี เอ็กซ์ ห้า นะฮะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องทำการซ่อมนะครับ แล้วก็ไปทดสอบกัน หลังจากงานซ่อมนะครับ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะฮะ เดี๋ยวเราก็มาอ่าน ABS กันเลยนะฮะ ลองอ่านดูเลยครับ มาอ่านโค้ดกันเลยนะฮะ อ่า อันนี้ก็ไม่มีโค้ดแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันนะครับ ไปกันครับ ซ่อมนะฮะ หลังงานซ่อมนะครับ เราก็นำมาทดสอบให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวนี้ก็เริ่มเสียกันเยอะนะฮะ เราก็ทำคลิปเชิญชวนให้ลูกค้าที่ต้องการซ่อมนะฮะ ให้มานำมาซ่อมกับทีมงานโปรคาเรานะฮะ แล้วก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะนะครับ หลังจากซ่อมเสร็จมาตรฐานของเราก็คือต้องนำมาทดสอบนะฮะ ก่อนส่งมอบนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่เป็นการทดสอบวิ่งใช้งานจริงนะฮะ ทดสอบในทางกรวดทุกอย่างนะฮะ ก่อนส่งมอบลูกค้านะฮะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าที่รับชมคลิปนะครับ ขอบพระคุณครับ